ตามนี้ก็น่าจะมีนะผมเห็นมีแต่มีไข่หอยเชอรี่เยอะ
อืม
แต่มัน
ไข่เป็นสีชมพูใช่ไหม
ใช่
มันกินได้ใช่ไหมหอย
ไข่ไข่มันกินไม่ได้ <laughs> เรากิน
อ๋อ
กินได้แค่หอย แล้วเราต้องเอาตามันออกเลย ตาที่อยู่ในตัวมันอะเป็นตากลมๆ
นี่เอารถมาให้ไอ้รถ
นู่นน่ะส่วนที่เขาจะลงแหน่ะจะลง น่ะ
กล้องมันสะท้อนขึ้นมาว่ะ ไปหอยตาย
อ้าว จะจับหอยตายซะแล้ว
ยังไง
น่ามันเกาะอยู่ใบนั่นน่ะ
ก็มีแต่ทำหอยจับหอยเป็นนี่จับหอยตาย
เกาะใบน่ะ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 ตัวมันเริ่มเลยนะมันเกาะอยู่นั่นน่ะ
ไปไม่ถึงอะดิ
เอ๊ะก็ตก
มันน่าจะลึกมั้งปากท่อ
ฮะ
เออ ให้มันคายน้ำไอ้คายดินก่อน
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ไอ้ถกแขนเสื้อดิดูดูดูถกดิ
ไหนได้ไหม โอ้ยเนาะ มันจะไปยังไงล่ะเธอมันได้แค่นั้นน่ะ ไม่ถอดออกก่อนเล่าเปียก
ยี่โอ้โห
โอ้ ยอันนี้หอยอะไรหอยเชอรี่
ใช่
หอยโข่งหอยโข่ง
อะไรฮะ
โอ้โห
นี่โข่งหรือเชอรี่ เชอรี่ก็รี่
ดอกคันนั่นไงน้ำอย่างเงี้ย
น่าใครนะลังมันเป็นน้ำอ่ะ
นี่
เนี่ย
อ๋อไข่มันนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ตัวก็อยู่น่ะ
อ๋อใช่ไหมนกเป็ดน้ำเหรอ
นิกนิก เป็ดน้ำเป็ดน้ำ
หลีบ่
ฮะ
หลีบ่
มีมีฮอดไข่มันมีฮอดตัวมันเลยนี่
นี่
อะไร
หลีบ่นอ
ไข่นกเป็ดนะ
ฮะ
นกเป็ดน้ำ
เนี่ย หลังมันน่ะ
อ๋อ ปล่อยเขาจะไปกวนเขา
โอ้ยตกน้ำซะมั้ง
ไม่ตกหรอกเขาอยู่เขาได้อยู่
อ้าวมาโพบานผู้ใดเนี่ย
ฮะ
เห็นยังนิกนี่นั่นสองตัวสามตัวมั้งอ่ะ
อุ้ยสามตัวเลยนั่นได้เลยเรา
ไม่เห็น
อะไรอะ
นกเป็ดน้ำ
มันเป็นน้ำ
นั่นไง
เอาเอากล้องไปถ่ายดิ
นกเป็ดน้ำหรือว่านกนกกวักนะผมว่า
ฮะ
กวักเด้อ
ไม่กวักก็นกเป็ดน้ำเลย
ดูที่หมอนี่
เขายังเด็กอยู่เหรอ
ลูกนกกวัก
อ๋อ
กวักกวักกวักโอ้ยตก
โอ้ยเดี๋ยวนะ
ตกไปแล้ว
บาปเลยได้เรา ตกน้ำแล้ว
จมมันอ่ะ
ตกดิ
ลูกนกกวัก
เดี๋ยวมันจะขึ้นไม่ได้นะลูก
ครับ
เจอไหม
มันดำน้ำไปแล้ว
เออลูกนกกวัก
เอ้า
ลูกนกกวักมันดำน้ำได้แม่มันไม่จม
เอาเหรอ
ครับ
ลูกนกกวักแสดง
โอ้ย
เจอ
ว่าก็จริง
โอ้โห
จมจริงอ่ะ
ไม่จมมันดำหนีผมนะไปทางนู้นนะ
<laughs>
แล้วมันจะกลับรังมันถูกไหมนะ
ครับแล้วแม่มันก็พามา ผมเห็นเยอะแถวบ้านผมอะนกอย่างนี้นกกวัก
เนอะ เราได้หอยแล้วนั่นน่ะเห็นมันอยู่ข้างกำแพงนะหอยหอย
ครับ
น่ะแม่เห็นอยู่ตรงนี้นี่แม่เห็น
เนี่ยเยอะแยะเลย
ทั้งหอยขมหอยเชอรี่เลยบัดนี้
หลายเลยสมบอก
<laughs>
ไอ้สองตัวนั้นมันหลับไงวะ
ไม่รับมันก็มันละรอแม่มันมาให้อาหารนะมันทำก็
อ๋อ
<laughs> อาปากรออาหารอยู่
อาปาก
บอกมึงกินหอยไหมล่ะ
คิดว่านี่จะเอาอาหารให้มันนะเด้
เฮ้ยมันว่ายเป็นแล้วเหรอวะ
เป็นครับมันดำน้ำได้ด้วยลุงใหญ่
จริงนะ
ใช่มันไม่ใช่เหมือนพวกลูกเจี๊ยบพวกอะไรอย่างนี้ เรื่องจริงครับ
ไม่ใช่เรามามันกระโดดหนีตายนะ
โอ้ไม่ใช่ครับ
บาปอีกกูอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมเคยผมเคยไปเลี้ยงอยู่แต่ก่อนอะ
มามา
มันเลี้ยงมัน
อยู่อ่ะ
เนี่ยเยอะเนี่ย
หอยขมก็เยอะนะครับ พอกินเลยแหละ
รอ
ตอนนี้ก็ได้พอประมาณพอประมาณแล้วนะครับ ก็จะกลับแล้ว
เอาแค่พอประมาณ
พอกิน
เอาแค่พอกิน
ไป let's go
บ้านเลย
ถึงบ้านเลย โอ้ยป่าข้าวโพดงามงาม ดูครับ บรรยากาศ โอ้ยแพะ เลี้ยงแพะด้วย
รายได้ดีนะเลี้ยงแพะ
เอาแพะสักตัว
นี่พ่อพันธุ์นะ
เฮ้ย
ไม่ ไม่เคล้าแล้วพ่อพันธุ์
เฮ้ยแอะ แอะ เฮ้ยหน่อไม้ นี่หน่อไม้
ได้แล้วผมจัดการแล้ว ผมดูไว้แล้วตั้งแต่วันนั้นแล้วครับ พ่อมัน
ถึงบ้านแล้ว
พวกมาหลอยส้มโอไว้สองลูกมาเช้ารถเก็บเก็บขยะ
ฮะ มันสุกได้มันได้ยังอ่ะ
มันเอาไป
นี่ครับนี่ครับ โอ้โห โอ้ยหอย ถึงไม่ได้เลย
ครับเดี๋ยวล้างตัวข้างล่างก่อนครับ
อ๋อ
เนี่ยเนี่ย
ไหน
นี่
แกงส้มเนาะ ตัดตูดตัดตูด
ตัดตูดตัดตูดเลยเหรอ รัตนาตัดตูดแล้วใช่ไหมรัตนา
ใช่ใช่ถูก
รัตนา
เรียกไม่ชื่อถูกอ่ะไม่เอา
<laughs> รัตนาเออ
เป็นรัตนาก็ไม่ได้ไงยาย
ให้ลงเฟซก่อนเหรอ
ลองพูดดิลองพูดดิ
บ้าบ้าบ้า
<laughs> รัตนา
ตัวใหญ่จริง
โอ้ยตัวเบลอเลยนะ
ไข่มันมีไข่หรือเปล่า
มีปลาด้วยโอ้ยปลาช่อนตัวเบลอเลยปลานี่ไงปลาช่อนนี่ไง ไปซะตอนเย็น
เออแกงส้มไปซะ แต่ผักชี
ไปไหนรัตนา
ตาขึ้นข้างบน
ฮะ
ขึ้นข้างบน
ไหน
ตาไทยเบิร์ด
รัตนา
ฮะ
โอเคก็จบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปมันจะยาวเกิน ขอบคุณครับ